ระบบการศึกษาไทยนะครับเดินทางมาถึงช่วงเวลาของการปฏิรูปแล้ว โดยแนวคิดในการลดข้อสอบกลายเป็นจุดสำคัญนะครับของการปฏิรูปการศึกษาในหลักสูตรที่ผ่อนคลายมากขึ้น เพราะว่าตอนนี้เห็นว่าเด็กหลายคนเปิดเทอมมาก็ต้องเตรียมตัวสอบแล้วตั้งแต่ช่วงต้นเทอมนะครับไม่มีเวลาที่จะไปเรียนรู้สิ่งอื่นมากขึ้น รายละเอียดหลักของหลักสูตรนี้จะเป็นยังไงติดตามได้กับคุณทันพิสิทธิ์เลิศบำรุงชัยครับ
เมื่อการสอบเป็นเพียงปลายทางของการเรียนรู้ที่ผ่านมาระบบการศึกษาไทยจึงสอบในทุกกลุ่มสาระ แต่นั่นกลับไม่ได้ทำให้บรรลุวัตถุประสงค์ของการเรียนรู้ที่แท้จริงคือการประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันนอกจากการสอบผ่าน ข้อมูลจากยูเนสโกชี้ว่าเด็กไทยเรียนหนักติดอันดับโลกแต่ในขณะที่จีนหรือญี่ปุ่นล้วนมีชั่วโมงเรียนที่น้อยกว่าแต่คุณภาพการศึกษาต่างจากไทยมาก ในยุคของการปฏิรูปแนวคิดการลดการสอบจึงถูกคาดหวังให้เป็นจุดเริ่มต้นของการปฏิรูปการศึกษาทั้งระบบ
ความเร็วสูง นะครับ มันก็จะเป็นโอกาสที่
เดือนที่แล้วกระทรวงศึกษาธิการมีมติให้ลดวิชาสอบโอเน็ตจาก 8 กลุ่มสาระเหลือเพียง 5 กลุ่มสาระได้แก่คณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ภาษาไทยภาษาอังกฤษและสังคมโดยเริ่มปีการศึกษา 2558 เป็นต้นไปซึ่งจะจัดสอบในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2559 เพื่อเปิดทางให้กับการจัดการเรียนรู้แบบหลักสูตรผ่อนคลายตามที่คณะกรรมาธิการปฏิรูปการศึกษาสภาปฏิรูปแห่งชาติเสนอ
ที่ทางสปช.ได้พูดถึงนั่นก็คือโครงสร้างหลักสูตรเดิมเนี่ยมันมีความแข็งตัว เนื่องจากว่าเรามีการเรียนถึง 8 สาระในชั้นป.1 ไปจนกระทั่งถึงม.6 นะ การคิดถึงหลักสูตรผ่อนคลายหรือหลักสูตรที่มันมีความหลวมกว่าเดิมเนี่ยหมายถึงสปช.มีความเห็นว่า ในช่วงชั้นที่ 1 อย่างเช่นเด็กป.1 ป.2 ป.3 เนี่ยอาจจะเรียนแค่ภาษาไทยสังคม คณิตวิทย์พวกนี้นะครับอ่านออกเขียนได้เป็นหลัก
กระทรวงศึกษาธิการ ที่เคยเป็นผู้จัดการศึกษา แบบอุตสาหกรรมอาจจะเรียกอย่างนั้น นะคะเหมือนกันหมด เรียกว่า one size fit all เนี่ย <laughs> จัดแบบอุตสาหกรรมคือทุกคนเรียน หลักสูตรเหมือนกันเหมือนอย่างเดียวกันสอบอย่างเดียวกันทั้งประเทศนะคะซึ่ง ไม่สอดคล้องกับการพัฒนาการศึกษาในบริบทของสังคมไทยที่หลากหลายสพ
อาจารย์ประภาพัฒน์บอกว่ากลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษาศิลปะและการงานอาชีพและเทคโนโลยีไม่จำเป็นต้องจัดให้มีการสอบวัดผลจากส่วนกลางเนื่องจากเป็นกลุ่มสาระที่ครูแต่ละโรงเรียนต้องจัดกิจกรรมให้สอดคล้องกับบริบทในแต่ละพื้นที่
ซะทีเดียว
กรรมาธิการปฏิรูปการศึกษาย้ำว่าจะเร่งรัดให้มีการแก้ไขหลักสูตรแกนกลางเร็วที่สุด ขณะเดียวกันเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือสพฐ.บอกว่าโรงเรียนในท้องถิ่นสามารถจัดการศึกษาแบบหลักสูตรผ่อนคลายได้เลยในปีการศึกษาหน้า ซึ่งก็คือช่วงเปิดเทอมที่กำลังจะถึงนี้ จากกฤษกุหลาบคีรีถ่ายภาพ ทันพิสิทธิ์เลิศบำรุงชัยเนชั่นทีวี รายงาน